สวัสดีครับท่านผู้ชมกระผมนายกรกฎศรีกัลยาณกูลทำหน้าที่พิธีกรในวันนี้ เราจะมาทราบถึงการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของโรงเรียนวัดบางเป้งกันครับ สวัสดีครับท่านผอครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส Covid-19 ยังไม่คลี่คลายลงนะครับทำให้โรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะครับ ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนได้เลยอยากทราบว่านะครับทางโรงเรียนวัดบางเป้งมีวิธีการหรือแนวคิดอย่างไรในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์นี้ครับ
สำหรับโรงเรียนวัดบางเป้งนะครับได้จัดรูปแบบการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นี้นะครับจัดเป็น 3 รูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบที่ 1 ก็คือ on hand รูปแบบที่ 2 on demand และรูปแบบที่ 3 คือออนไลน์นะครับซึ่งทั้ง 3 รูปแบบได้มีกระบวนการวิธีการดังนี้นะครับในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นอนุบาล 3 นะครับเราจะจัดในรูปแบบ on hand และ on demand ส่วนในรูปแบบออนไลน์นั้น เราจะจัดให้กับนักเรียนชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทั้ง 3 กระบวนการนี้คุณครูจะปฏิบัติหน้าที่ทุกวันนะครับ ซึ่งในการสอนในรูปแบบออนไลน์นั้น เราใช้แอปพลิเคชัน Line ในการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองและนักเรียนโดยตรงนะครับ แล้วใช้ Google Form ในการสร้างแบบทดสอบออนไลน์ให้กับนักเรียนนะเรามีห้องเรียนออนไลน์ โดยใช้ Google Classroom และคุณครูได้ใช้ Google Meet นะครับในการประชุมออนไลน์ นักเรียนสามารถโต้ตอบกับคุณครูได้โดยตรงนะครับ มีปัญหาอะไรนักเรียนก็สามารถสอบถามคุณครูและได้คำตอบ ก็จะแตกต่างจาก on hand และ on demand นะครับ ส่วนในการเรียนออนไลน์นั้นก็ยังพบปัญหาอยู่นะครับ นักเรียนก็ยังไม่สามารถเข้าถึงได้ 100%นะครับ
เนี้ยครับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์นะครับ ได้พบปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบ้างครับ และทางโรงเรียนนะครับ มีวิธีการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรครับ
ปัญหาในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ของเรียนวัดบางเป้งนะครับ ผมได้เป็นผู้สอนร่วมด้วยกับคุณครูรับผิดชอบ 5 ชั่วโมงนะครับ ก็สอนการงานอาชีพป .5 ป .6 แล้วก็ลูกเสือ ก็ได้พบปัญหาด้วยตัวเอง ประกอบกับคุณครูได้สรุปข้อมูลรายงานทุกสัปดาห์ ในการจัดการเรียนการสอนทุกวันนะครับ คุณครูจะสรุปสัปดาห์ละ1ครั้งเพื่อรายงานให้กับผู้บริหารทราบ ทีนี้ก็พบปัญหาว่าหนึ่งเลยนะครับ คือในด้านของอุปกรณ์การเรียนการสอนด้านเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ สัญญาณอินเทอร์เน็ตแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับก็ยังมีนักเรียนที่ยังไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้อยู่ อันนี้ก็เป็นปัญหานะครับปัญหานี้เราแก้ปัญหาก็คือเรายังยึดในรูปแบบ on hand เด็กนักเรียนรับใบงานใบความรู้จากคุณครู ในแต่ละสัปดาห์นี้มา1ครั้งนะครับซึ่งในแต่ละชั้นจะมาไม่ตรงกันนะอยู่ที่คณะครูจะบริหารจัดการในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์คุณครูก็จะนัดหมายนักเรียนมารับใบงานใบความรู้สำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถเข้าถึง ในรูปแบบออนไลน์ได้นะครับ ซึ่งต่อจากนี้ก็ผมจะนำพาไปชมทัศนะความรู้สึกความคิดเห็นจากผู้ปกครองนักเรียนและคุณครูกันนะครับ
สวัสดีครับกับผมนายอภิวัฒน์เคนน้อย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวัดบางเป้ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต1ขอนำเสนอข้อมูลรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค Covid-19 รูปแบบการสอนในช่วงสถานการณ์ Covid-19 โรงเรียนวัดบางเป้งได้จัดรูปแบบการสอนคือ On Demand On Hand ออนไลน์ได้จัดเตรียมใบงานและใบความรู้เพื่อที่จะนัดหมายให้ผู้ปกครองมารับมาส่งใบงานสัปดาห์ละ1ครั้ง การออกแบบเนื้อหาการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับการเรียนออนไลน์นำเอากิจกรรมการเล่นเกมเข้ามาช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาประสบการณ์เรียนรู้ที่ดีของนักเรียน ในระหว่างเรียนก็จะกระตุ้นให้นักเรียนได้สื่อสารกันระหว่างที่เรียนออนไลน์ การประชุมออนไลน์ ในท้ายชั่วโมงก็จะให้นักเรียนได้สรุปองค์ความรู้ที่เรียนในรายวิชาใน Google Form เพื่อให้นักเรียนทุกคนตระหนักถึงสิ่งที่นักเรียนได้รับความรู้จากการเรียนในรายวิชานี้
ก็คิดถึงเพื่อนค่ะ แล้วก็อยากไปโรงเรียน อยากเรียนกับครูในห้องค่ะ อีกอย่างไม่เข้าใจ พวก การบ้านด้วยค่ะ ต้องถามครูตลอด ไม่ค่ะ เหงา อยากไปโรงเรียนมากกว่า เพราะอยู่บ้านเรียนคนเดียวมันเหงาค่ะ ถ้าแม่กับพ่อไปธุระก็ต้องนั่งรอสัญญาณอินเทอร์เน็ตก่อนค่ะ แล้วหนูก็อ่านหนังสือรอค่ะครูรอลิงก์จากครูค่ะ แล้วก็เข้าไปใน Google Meet ค่ะ แล้วก็จะเรียนกับครู ถ้าเลิกเรียนแล้วครูก็จะให้การบ้านค่ะทำการบ้านเสร็จก็ต้องส่งกลับไปให้ครูค่ะ จริงๆแล้วก็ไม่อยาก เรียนออนไลน์ค่ะ อยากเรียนที่โรงเรียนกับครูมากกว่า เรื่องส่งงานก็ไม่ค่อยจะสะดวกค่ะ เวลาจะส่งก็มันยากค่ะ เพื่อนๆก็เข้าเรียนไม่ครบอะค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆเข้าเรียนครบทุกคนค่ะ ส่วนใหญ่ที่เพื่อนๆเข้าไม่ครบก็เป็นเพราะว่าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต บางคนก็ไม่อาจจะมีพวกโทรศัพท์มือถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งนะคะก็อยากให้เปิดโรงเรียนค่ะ เพราะว่าจะได้เข้าใจในการเรียนการสอนของคุณครูด้วยค่ะ ข้อ 2 ก็อยากให้ฉีดวัคซีนให้กับคุณครูนักเรียนให้ครบทุกคนค่ะ ข้อ 3 นะคะก็อยากให้รัฐบาลสนับสนุนเรื่องการมีอินเทอร์เน็ต แล้วก็สมาร์ทโฟน แล้วก็โทรศัพท์มือถือนะคะ ให้นักเรียนทุกคนค่ะ
ขอสอบถามคุณแม่นะครับในฐานะที่เราเป็นผู้ปกครองนักเรียนนะครับในกรณีโรงเรียนไม่ได้เปิด onsite หรือเรียนที่โรงเรียนนะครับเปิดเรียนในรูปแบบออนไลน์ on hand ที่นักเรียนจะต้องไปรับใบงานในความรู้สึกของคุณแม่นะครับมีความรู้สึกยังไงกับการเรียนในรูปแบบนี้ครับ
เด็กไม่ร่าเริงไม่สดชื่นนะคะก็คือเด็กเคยเรียนแต่ในโรงเรียนเขาเคยเจอเพื่อนเจอคุณครูแต่เขาเปลี่ยนรูปแบบมาเจอแค่หน้าจอโทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะเขาจะได้แค่ภาคทฤษฎีไม่ได้ปฏิบัติอะค่ะบางรายวิชาที่เขาเรียน
ลูกนี่ก็เรียนทุกวันใช่ไหมครับ
ทุกวันค่ะ
ปัญหาในการเรียนออนไลน์มีอะไรบ้างครับ
เรียนออนไลน์มันก็ต้องใช้เน็ตอะค่ะพอดีมีเน็ตแค่ของคุณแม่แล้วเด็กก็จะไม่มีก็คือแชร์แล้วทีนี้ก็มีลูก2 คนแต่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวสามารถให้เรียนได้แค่คนเดียวค่ะเวลาคุณแม่ออกไปไหนก็จะไม่มีเน็ตใช้อย่างเงี้ย
แล้วโทรศัพท์นี่ของลูกมีต่างหากไหมครับ
มีต่างหากค่ะ
แต่ว่าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต
แต่ ใช่ค่ะ
ปัญหาด้านอื่นๆนะครับ
ด้านอื่นๆก็เด็กจะเรียนแบบไม่ค่อยเข้าใจคุณครูอธิบายที่โรงเรียนจะเป็นกระดานเวลาเด็กนักเรียนไม่เข้าใจคุณครูจะเดินมาหาและอธิบายเด็กก็กล้าถามแต่เรียนทางออนไลน์นี้เด็กทำได้ไม่ได้แล้วก็ปล่อยไปอย่างเงี้ยคุยระยะสั้นๆกับคุณครูค่ะ
คุณแม่มีอะไรที่เสนอแนะอาจเป็นแนวทางในรูปแบบของการขอความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อยากให้ เด็กได้เรียนทุกคนนะคะมีเน็ตส่วนตัวใช้อยากให้ดูแลตรงนี้เพราะว่าเด็กไม่ได้ไปโรงเรียนเขาก็อยากเจอคุณครูอยากเจอเพื่อนอยากให้ได้เรียนทุกคนคืออยากให้มองที่เด็กที่จะเติบโตเป็นอนาคตของชาตินะคะทุกวันนี้โรคระบาดก็เยอะให้เราไปโฟกัสที่เด็กได้ไหมว่ามีอะไรดีๆมาลงที่เด็กก็คือเขากำลังศึกษาอยู่อยากให้โรคระบาดหมดไปอ่ะแล้วก็เอาวัคซีนมาให้เขาฉีดให้ครบเขาจะได้เปิดโรงเรียนเขาจะได้เจอกับเพื่อนเขาจะได้เรียนหนังสือตามหลักสูตรแล้วก็คือเขาจะได้เข้าใจเรียนกับคุณครูเข้าใจมากกว่าเขาเจอแต่บ้านเจอแต่ห้องสี่เหลี่ยมที่โรงเรียนได้วิ่งเล่นกับเพื่อนมีเวลาพักอย่างเงี้ยเขาจะสนุกสนานมากกว่า
ก็ต้องขอบคุณคุณแม่มากเลยนะครับเพราะว่าข้อมูล ในส่วนนี้คือเป็นภาคสนามก็สำคัญนะครับข้อมูลเหล่านี้จะนำเสนอให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องหน่วยงานต้นสังกัดนะครับ ครับขอบคุณคุณแม่มากเลยครับครับขอบคุณครับ ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นทัศนะความคิดเห็นความรู้สึกของผู้ปกครองนักเรียนและคุณครูนะครับที่โรงเรียนวัดบางเป้งได้จัดการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นี้นะครับ
ครับและทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนวัดบางเป้งสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต1ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.วีรวุฒิเป็นอย่างสูงครับ
ครับยินดีครับ
ครับและทั้งนี้กับผมนายกรกฎศรีกรยานุกูลพร้อมด้วยท่านผอ.วีรวุฒิเกตจำนงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับการนำเสนอครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ